ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ป้าตุ้ยกะปีพามาเบิ่งสวนของน้องสาวเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่น นี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เพิ่นเอาดอกแคมาปลูก พ่อแม่พี่น้อง ด้านหน้ามีแต่ต้นดอกแคห่างกันอยู่ประมาณ 2 เมตร ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง มาดกมางามคักแท้ กำลังสิเป็นดอกเป็นดวง โอ้ โอ้ งาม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  พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นดอกแคจ้ะ มางามคักแท้ กำลังสิเป็นดอกเป็นดวง พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่ต้นดอกแค ออกดอกแล้วตั๊วนี่พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้ว โอ้ ต้นดอกแคออกดอกแล้ว เห็นสะออน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นมาสะออนคักสะออนแน่แท้ นี่ทุกมื้อนี่ มันสิบ่คือเขาว่าเด้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต่อไปนี่เฮา บักเขือเฮาก็สิได้อันสอยหน่วยกิน ต้นบักเขือก็สิได้สอยหน่วยกิน อันนี้ต้นดอกแค ออเจาะแอแจะ พ่อแม่พี่น้อง ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วจ้ะ นี่กำลังสิเป็นดอกตั๊ว พ่อแม่พี่น้อง โอ้ หลายหลายหลายค่ะ เป็นดอก เป็นดอกค่ะ โอ้ย นี่ เพิ่นหมานแท้เด้นี่ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นหมาน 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 หมาน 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 พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย หมานแท้เพีย โอ้ จ้ะ เพิ่นหมาน พ่อแม่พี่น้อง พี้ดอกแค พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย อุ้ย เพิ่นปลูกค่ะ เอาอันตอนป้าตุ้ยกะปีมาเที่ยวก่อนนั่นเนาะ ที่ลงคลิปไปเที่ยวก่อน เพิ่นบ่ทันได้มีเด้ พ่อแม่พี่น้องค่ะ พอมาเที่ยวนี้มีแล้ว เอาดอกแคมาปลูกเฮ็ดเป็นแถวเป็นแนวค่ะ แล้วอันถัดไปนั่นคือไอ้นั่น ไอ้หน่วยบักไอ้นั่น พ่อแม่พี่น้อง นี่ อันบักอีหยังกะล่ะ ป้าตุ้ยก็ลืมชื่อ อันมันสิออกเปรี้ยวๆหวานๆดอก นี่ พ่อแม่พี่น้อง เป็นหน่วย เป็นหน่วยแล้ว เป็นหน่วย เสาวรส เสาวรส พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย อุ้ย เสาวรส เสาวรส นี่กำลังออกดอก พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เสาวรส เสาวรสกำลังออกดอก เสาวรสกำลังออกดอก พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย จ้ะ อุ้ย งามแท้ พ่อแม่พี่น้อง นี่ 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 เสาวรสค่ะ เสาวรสก็กำลังออกดอกออกหน่วย อุ้ย เต็ม พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกระปี๋ก็คือเห็นอันหน่วยเหลืองๆ อยู่นี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง หน่วยสุกแล้วก็สิมีเด้ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เพีย ห้อยอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เสาวรส เสาวรส ค่ะ ห้อยอ้นต้นอ้นเต้นอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เสาวรส เสาวรสจ้า นี่ล่ะ มันสิออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ พ่อแม่พี่น้อง นี่บักฮุ่งค่ะ ต้นบักฮุ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้อง พี้ เสาวรส โอ้ย จิโปมนี่เฮ็ดหยังกะอันนั่น แบบเป็นคนที่ฝีมือดีเนาะ พ่อแม่พี่น้อง จิโปมนี่เป็นคนฝีมือดี พ่อแม่พี่น้อง พี้ เสาวรส แตกดอกแตกดวงค่ะ เต็มไปหมด พ่อแม่พี่น้อง เสาวรสค่ะ เสาวรส พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ ต้นเสาวรส เสาวรส นั่นล่ะ โอ้ เดี๋ยวคันจักหน่อยนี่สิมาขอหวนหน่อยแน่แล้ว อันเสาวรสนี่ เอาไปกินแล้ว เอาไปกิน พี้ พี้ ค่ะ เป็นดอก เป็นดอกแล้วเพิ่นกะสิอันเป็นหน่วยเด้ พ่อแม่พี่น้อง ออกดอกแล้วเพิ่นกะสิจับหน่วยเด้อ พ่อแม่พี่น้อง นี่ เสาวรสค่ะ เป็นดอกแล้วเพิ่นกะสิเป็นหน่วยค่ะ พ่อแม่พี่น้อง อุ้ย สะออน สะออน พ่อแม่พี่น้องค่ะ เทิงจับหน่วยจับนั่นแล้ว โอ้ พ่อแม่พี่น้อง พี้เด้ พี้เด้ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่ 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 เสาวรสค่ะ เสาวรส พุ้น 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 เหี่ยอยู่พุ้นหน่วยหนึ่ง พ่อแม่พี่น้อง เสาวรสค่ะ เพิ่นสุกแล้ว หัวหน่อยคือบ่อัน เก็บไปอยู่ เก็บไปกินวะนี่ โอ้ นี่ นี่ หน่วยมันสิสีเหลืองจังซี่ พ่อแม่พี่น้อง หน่วยสิสีเหลืองจังซี่ หัวหน่อยคือบ่เก็บไปกินวะ นี่ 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 น้ำเสาวรสเขาจัง เขาปั่นบักนาอันนั่น น้ำส้มแหม พ่อแม่พี่น้อง เขาคั้นน้ำส้ม เขาก็เอาบักสับปะรดใส่ ไอ้บักเสาวรสเนี่ย ใส่ไปนำ พ่อแม่พี่น้อง ให้มันออกเปรี้ยวๆ พี้ พี้ พ่อแม่พี่น้อง สีเหลืองๆ พี้ เห็นบ่ พ่อแม่พี่น้อง เสาวรส เดี๋ยว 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 ของหวนหน่อย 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 นี่ หวนหน่อย เอื้อยขอจักหน่วยเนี่ย นี่ นี่ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย อุ้ย อุ้ย เหี่ย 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 ใส่ละ ตกลงไปใส่ นี่ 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 พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง นี่ เสาวรสตกนี่